ลืมตาหรือเปล่านั่นน่ะนั่น หืม เออ ตื่นหรือยังน่ะ จะไปอาบน้ำเนี่ยตื่นหรือยังนั่น ดู อ่าขัดผิวขัดสีฉวีวรรณหน่อย ให้ผิวสวยๆหน่อย โอ้อยากให้แปรงฟันด้วย เอ้าแปรงฟันให้เขาหน่อย <laughs> มีแปรงฟันด้วย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เอ้าแม่ขันมาเดินอะไรอยู่ตวมเตี้ยมตวมเตี้ยมอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ย เออเอาแม่คอนทิว อันนี้มาหาพ่อพี่เลย อืม จะไปลงน้ำเลยทำไมเดิน โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงล่ะนี่ ฮะ ดู <laughs> เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเมื่อไหร่จะถึงล่ะนี่ โอ้ เอา เอา อย่าไปดมดูอะไรนั่นน่ะ ขยะเขานั่นน่ะนะ โอ้ยเนาะ เดินอืดอาดยืดยาดยังกระเต่าเลยนี่ ไป ไปลงน้ำกัน อ้าว เดินมาก็แวะข้างทางอีกแล้ว ดูดูดู เดินทีไรนี่ เดินมาทีไรนี่ต้องมีของแถมทุกทีนะ เออ ไม่ได้เดินเฉยๆนะครับ ต้องมีของแถมต้องมีของกิน ติดไม้ติดมือตลอด โอ้โห จังเลยอ่ะแม่ขันเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ เอาจะไปไหนเห็นพ่ออยู่ตรงไหนก็จะเดินตามพ่อมาได้ไงนี่ ไปไปไป สิมาเช็คอีหยังอยู่ทางนี้อีก ไปไปเพื่อน มองหาเพื่อนบ่ ไปอาบน้ำก่อนลูกไป ไปเดินก่อนพ่อเลยไป โอ้ยหนอ เมื่อไหร่จะถึงละเนี่ย แม่คุณเอ้ย ลืมตาหรือเปล่านั่นน่ะนั่น หืม เออ ตื่นหรือยังน่ะ จะไปอาบน้ำเนี่ยตื่นหรือยังนั่น ดู โอ้ย ดูครับ ถ้าเมื่อก่อนนี่แทบจะวิ่งไง เอ้ย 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 เห็นคนแปลกประหลาดบ่เนี่ย อืม ถ้าเมื่อก่อนนี่เดิน ไม่ธรรมดา รีบมาก ไม่อยากจะเดินละแม่ขัน ควานทิวต้องมาจูงเอานะ <laughs> อุ้ยนู่นใครอ่ะ นู่นใครอยู่ที่นู่นเนี่ย เดินยังกระเต่าเลยนะครับนี่ ควานทิวต้องจูงมาลงน้ำเอง ให้ลงเองไม่ลงอ่ะ ไปลงไปลงไปเลย ไปเลยเออ ไป ลงไปเลยลงไปคนเดียวเลย อาบคนเดียวเลย กินเองอาบเองนักเลงพอเลย ไป นั่นเมื่อไหร่จะได้ลงเลยนี่ เช็คแต่กลิ่นเพื่อนอยู่นี่แหละ ไปอาบน้ำเสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาเพื่อน ไป บิ๊กไม่ได้ไม่ได้ลง ไปลงไปเลย ลงไปเลย อาบน้ำเลย เมื่อคืนนี่เล่นโคลนสปาโคลนน่าดูเลย ไปลงไปลงไปลูก เช็คตะกินเพื่อนนั่นแหละ เฮ้อ มีใครอยู่ มีเพื่อนอยู่บ่ มีคนรู้จักไหม ทำไมส่งเสียงอ่ะ นางงามมิตรภาพ ไปลงไปอาบน้ำก่อน ไป เออ ไม่ต้องมาส่วนพ่อดอก ปุ่นไปเล่นกับควานทิวปุ่น ไปเลย ให้ควานทิวถูให้ ไปไปลงไป กินก่อนในน้ำมันนะ เอาเอาสิไปกินใส่น้ำหัน เอาคือไปยังสั้นบัด
เอาพี่หวาน
เอาดู เดินไปทำไมตรงนู้นอีกฮะ
เออได้
ก็ต้องนำก้นไปเดี๋ยวก็กลับมา อืม
แต่แกแก
ดูดูสิ
ขาลงหนัก
จะกลับมาหรือเปล่า ถ้าเราไม่ตามเนี่ย นั่นไงกลับมาละ
ขาหย่อน
<laughs> นี่ ก็ชวนเขาเดินชวนเขาเล่นนะเชิญ ชวนควานเดิน ก็เล่น น้ำเนี่ย
ควันเด็ดแล้วควันเด็ดแล้ว
โอ้ แม่ขันเอ้ยเนาะ
เฮ้ยมันคือลูกโบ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 
หืม อย่าลงอย่าลง ดูควานทิวไม่ไปก็เดินกลับมาหาควานทิวนะครับ มาชวนควานทิวลงเล่นน้ำนี่ เอามาถูออกถูออก อืมเขาไม่มาก็เดินหาครับ เอาเอาเอาควานทิวหายเอาเอา เอา <laughs> ดูดู จะโผล่ตรงไหนนี่เอาเอื้อ <laughs> ดูตามหาจนเจอนะครับโอ้โห เอาถูออกให้แน่ ขัดตัวขัดตัว อ่าขัดผิวขัดสีชวีวันหน่อยให้ผิวสวยๆหน่อย โอ้อยากให้แปรงฟันด้วยเอาแปรงฟันให้เขาหน่อย <laughs> มีแปรงฟันด้วยเออเนาะ โอ้โหจะให้ควานทิวแปรงฟันให้ด้วยอือหือ เอาแบบนั้นเลยบ่แม่ขันเอ้ย
ลูกนั่งจุ่ม
เอาแล้วแม่ขันเอาควานทิวแล้ว ไม่อยากให้ควานทิวขึ้นบ่ หืม ควานทิวขึ้นหลังได้แล้วจะไม่ยอมนะ แม่ขันจะไม่ยอมให้ควานทิว ขึ้นหลัง <laughs> จะไม่ให้ถูอ่ะ เออเขาอยากจะเล่นด้วยกันเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่ยอมนะแต่เขา อยากหยอกแล้วก็อยากจะเล่นด้วย กับควานทิวนะ โอ้ยดูกินน้ำ พอใจกินหรือเปล่าไม่รู้นะ เออเนาะ อุ้ย ดูครับสะบัดควันทิวครับสะบัดควันทิวแรงเลยอ่ะ โอ้โหสะบัดควันทิวอย่างแรงเลย <laughs> ไม่พอใจที่ควานทิวสั่งให้ยืนอ่ะ <laughs> คือเขาไม่ชอบ อืมไม่คันไม่ชอบ เอาละ เอาละ สนุกเขาละ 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 ต้องลงครับผม <laughs> มามามาขึ้นมา ถูหางด้วย ขัด นะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
น้ำมันลึกเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีสวัสดีครับผม